STOU Read It Now รายการแนะนำหนังสือใหม่ดีๆ จากห้องสมุดมสธ.ที่จะมาชวนคุณเปิดโลกแห่งการอ่านไปด้วยกันกับเรา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ STOU Read It Now รายการพอดแคสต์ฟังสบายๆ ที่จะมาแนะนำหนังสือใหม่ของห้องสมุดมสธ.ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือภาษาไทย ที่รวบรวมความหมาย ถ้อยคำ สำนวนในภาษาไทย พร้อมยกตัวอย่างการใช้ในบริบทที่แตกต่างกันไป ทั้งตัวอย่างจากวรรณคดี วรรณกรรมทั่วไป และสำนวนการพูดในอดีตจนถึงปัจจุบัน กับหนังสือที่มีชื่อว่า ศัพท์สรรพรรณนา เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรัชญา ปานเกตุ เนื้อหาภายในเล่มกล่าวถึงการเลือกสรรคำง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันในสังคมไทยทุกภูมิภาค นำมาอธิบายคำหลักและแตกลูกคำให้น่าสนใจ พร้อมบอกความหมายและหลักฐานที่ใช้อย่างครบถ้วน ปิดท้ายด้วยเรื่องจริง ซึ่งสอดคล้องกับคำศัพท์อันเป็นเสน่ห์ของการเขียนที่ชวนอ่าน หนังสือศัพท์สรรพรรณนา ไม่ใช่หนังสือประมวลคำศัพท์ธรรมดาธรรมดาแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นหนังสือที่มีหลักวิชาการทางภาษา พร้อมกับเป็นบันทึกทางวัฒนธรรม นอกจากผู้อ่านจะได้รับความรู้ด้านภาษาแล้ว ยังได้รับความรู้เรื่องราวชีวิตคนไทยในอดีตหลายภูมิภาค และยังต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นคุณค่าของวิถีไทยที่ไม่จำกัดขอบเขตอีกด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีการเลือกคำศัพท์ง่ายๆมาพรรณนา ซึ่งสามารถแบ่งกลุ่มคำศัพท์ได้ 3 ประเภท ดังนี้ 1. คำพูดหรือถ้อยคำต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาอธิบายความหมาย ทำให้เห็นพัฒนาการทางภาษาอย่างชัดเจน เช่น คำว่าคลอน หมายถึง โยก สั่น ไหว เมื่อใช้กับคำว่า โยก กลายเป็น โยก คลอน หมายถึง เคลื่อนไหว โอนเอน ใช้กับคำว่า สั่น กลายเป็น สั่นคลอน หมายถึง ไม่แน่นอน ไม่มั่นคง และใช้กับคำว่าแคลน กลายเป็น คลอนแคลน หมายถึง ง่อนแง่น ไม่มั่นคง เช่นกันค่ะ นอกจากคำพูดที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว ยังมีถ้อยคำจากของกิน ของใช้ ที่นำมาอธิบายความหมายอีกด้วยค่ะ เช่น คำว่าขนมเทียน คนไทยใช้ไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนและสารทจีนคู่กับขนมเข่ง บางคนเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมนมสาว คนสมัยก่อนเรียกว่าขนมจุกอก แต่เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงขนมเทียนค่ะ และคำว่าพิมเสนกับเกลือ เกลือเป็นของใช้ในครัว หาง่ายราคาถูก ส่วนพิมเสนเป็นแร่วิเศษ หายากราคาแพง คนโบราณจึงนำมาเปรียบเปรยการตอบโต้ การทะเลาะกับคนพาล หรือคนที่มีฐานะต่ำกว่า ดังสุภาษิตที่ว่า อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ นั่นเองค่ะ 2. คำจากสำนวนไทย เป็นถ้อยคำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ เป็นคติคำสอนที่มีความหมายแฝง เช่น คำว่าพกหิน หมายถึงมีใจหนักแน่น เมื่อใช้คู่กับคำว่าพกนุ่น จะได้สำนวนไทยว่า พกหินดีกว่าพกนุ่น ซึ่งหมายถึงทำให้ใจหนักแน่นไว้ดีกว่าหูเบาหรือใจเบา หลงเชื่อคำพูดของผู้อื่น นอกจากนี้คำว่าหิน ยังสามารถนำมาสร้างคำใหม่ได้อีกหลากหลายคำ เช่น คำว่าไข่ในหิน หมายถึงของที่ต้องระมัดระวังทะนุถนอมอย่างยิ่ง และคำว่าใจหิน หมายถึงมีใจโหดเหี้ยมค่ะ 3. คำภาษาถิ่น หรือคำโบราณ เป็นภาษาที่ใช้เพื่อสื่อสารความหมาย ความเข้าใจกัน ระหว่างผู้อยู่อาศัยตามท้องถิ่นนั้นๆ เช่น คำว่า เพศบ้าน เป็นภาษาถิ่น ใช้ในบริบทเดียวกับคำว่า วัฒนธรรม หมายถึงวิถีการกิน การอยู่ ถ้อยคำ สำนวน การแต่งกาย จารีต ธรรมเนียม ประเพณี พิธีกรรม หรือวิถีชีวิตของผู้ที่อยู่ในพื้นถิ่น เป็นคำเก่าที่ปรากฏในวรรณคดีหลายเรื่อง และผู้สูงอายุในชนบทยังพูดกันอยู่ค่ะ กล่าวได้ว่า ศัพท์ที่สรรมาพรรณนาในหนังสือเล่มนี้ ล้วนเปี่ยมไปด้วยความรู้ อ่านสนุกเหมือนกับหนังสือบันเทิงคดี และมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นหนังสือภาษาไทยที่ทรงคุณค่าต่อการศึกษามรดกวัฒนธรรมทางภาษาของชาติ เหมาะกับผู้อ่านทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้ค่ะ หากฟังแล้วสนใจเนื้อหาทั้งเล่ม สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ห้องสมุดมสธ.แล้วค้นชื่อเรื่องหนังสือได้เลยค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายการ STOU Read It Now ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ